สวัสดีจ้ะสมยศ แต่งตัวหล่อทุกวันเลยนะ ผูกเนคไทด้วย ไมเดียน่าจะแต่งตัวแบบสมยศมั่งเนาะ นายคงกลัวหล่อสู้ผมไม่ได้นะครับ อ๋อเหรอจ๊ะ แล้วไมเดียล่ะ นายยังไม่ขึ้นมาเลยครับ งั้นเมษาจังไปหาไมเดียนะ ตามสบายครับ อ้าว ไมเดียยังไม่ตื่นเลยเหรอเนี่ย อุ๊ย ไมเดีย เมษาจังมารบกวนไมเดียหรือเปล่าจ๊ะ เปล่าครับ ได้เวลาตื่นของผมพอดี เมษาจังทำสลัดผลไม้มาให้ไมเดียนะจ้า ใส่ผลไม้สีเลือดด้วยนะ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ เมษาจังไม่กินด้วยกันเหรอครับ ไม่ละจ้า โจลี่บอกว่ามนุษย์กินผลไม้สีเลือดไม่ได้ โจลี่ ใครครับ อย่าบอกนะว่าเป็นแวมไพร์โจลี่ ใช่จ้า แวมไพร์โจลี่ เขาโดนพี่ชายไล่ออกจากหุบเขามา เขาเลยมาขอเมษาจังอยู่ด้วยน่ะ จะดีเหรอครับ เขาเป็นแวมไพร์นะครับ ผมกลัวว่าเขาจะทำร้ายเมษาจังนะครับ ผมว่าให้เขามาอยู่กับผมดีกว่า อันนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยจ้ะไมเดีย เมษาจังไม่มีทางให้เขามาอยู่กับไมเดียหรอก ก็ไมเดียบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าเขาเป็นแวมไพร์ผู้ถือศีล ไม่กินเลือดมนุษย์ แล้วอีกอย่างเขาก็เคยช่วยเราไว้นะไมเดีย เมษาจังว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง งั้นก็แล้วแต่เมษาจังนะครับ แต่ยังไงก็ต้องระวังตัว ผมเป็นห่วงเมษาจังครับ จ้าไม่ต้องห่วงหรอก มิลินก็อยู่กับเมษาจัง งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูออฟฟิศชั้นสองกันครับ โอ้โห ไมเดีย ออฟฟิศจัดเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ เมษาจังชอบมากเลย จริงๆผมลองจัดให้เมษาจังดูก่อนนะครับ แต่เมษาจังชอบหมดเลยนะจ๊ะ มาดูห้องนี้กันครับ ห้องนี้ผมทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ จะเอาไว้ประชุมหรือกินข้าวหรือไว้แต่งตัวก็ได้ครับ ส่วนโซฟานี้ โอ๊ยไมเดีย ไมเดียไม่มีเงา ครับ ผมก็ระวังตัวอยู่เหมือนกันครับ เมษาจังไม่ต้องห่วงผมนะครับ โธ่ไมเดีย เมษาจังจะรีบตามหาคนที่จะมาช่วยไมเดียให้ได้เร็วที่สุดเลยนะจ๊ะ ครับผม แต่ตอนนี้ผมว่าเมษาจังกลับก่อนเถอะครับ ดึกมากแล้ว จ้า งั้นเมษาจังกลับก่อนนะ เอ๊ะผู้ชายคนนั้น คุณ คุณ ใครนะ คุณน่าจังเลย รีบตามไปดูดีกว่า อ้าว หายไปแล้ว เอ๊ะทำไมเมษาจังรู้สึกคุ้นหน้าเขาจังเลย ใครนะ คิดไม่ออก กลับบ้านดีกว่า เอ๊ะ ทำไมบ้านเงียบจังนะ พี่เมษาจังกลับมาแล้วเหรอคะ มิลิน พวกไข่ตุนหายไปไหนกันหมดจ๊ะ พี่ไม่ได้ยินเสียงเลย พี่สุปริยามาเอาไปแล้วค่ะ มิลินก็งงอยู่นะคะ อยู่ดีๆก็มาขอพวกไข่ตุ๋นไปเลี้ยง ทั้งๆที่เคยบอกกับมิลินว่าจะไม่เอาสุนัขมาเลี้ยงเพิ่มแล้ว แต่ทำไมมาขอพวกไข่ตุ๋นไปเลี้ยงเฉยเลย แล้วมิลินก็ให้ไปเหรอจ๊ะ ฉันเป็นคนอนุญาตให้สุปริยาเอาไปเองแหละ อะไรนะ เธอมีสิทธิ์อะไรให้พวกไข่ตุ๋นกับสุปริยาไป ก็ฉันกลัวหมานี่ โอเค อย่าเพิ่งโกรธกันนะ ไปคุยกับฉันที่ห้องนู้นดีกว่า ฉันขอโทษนะเมษาจัง ที่ต้องให้พวกไข่ตุ๋นกับสุปริยาไป แต่ถ้าพวกมันยังอยู่ ช่วงเวลาที่ฉันต้องจำศีลเก็บพลัง มันอาจจะหอนไม่หยุดก็ได้ โอ๊ย ทำไมเธอวุ่นวายขนาดนี้ นี่ฉันคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ยที่ให้เธออยู่ด้วย รับรอง เธอคิดถูกแน่ เพราะฉันจะเป็นคนช่วยเธอตามหา คนที่จะมาช่วยให้ไมเดียหายจากการเป็นแวมไพร์เอง จริงเหรอ เธอจะทำได้เหรอ ฉันไม่ค่อยอยากจะแน่ใจ เชื่อใจฉันสิ ก็ได้ ฉันจะลองเชื่อเธอดู ในที่สุดท่านก็ปรากฏตัวแล้วนะ ท่านมอร์กิน